สวัสดีครับ พวกเราแกนนำห้องเรียนสีเขียว วันนี้พวกเราจะมานำเสนอแนวทางการประหยัดพลังงานน้ำซึ่งการประหยัดพลังงานน้ำมีดังนี้ครับ 1. เวลาเราอาบน้ำเราควรปิดฝักบัว 2. เวลาเราแปรงฟัน เราควรใช้แก้วน้ำแทนการบ้วนปากหรือใช้มือถ่วงน้ำนะครับ 3. เราควรซักผ้าครั้งละหลายๆตัว 4. เวลาเราล้างผักผลไม้เราควรล้างหลายๆใส่ผักหลายๆอันนะครับ เวลาเราล้าง อันที่5นะครับ ต่อจากอันที่4เวลาล้างผักนะครับให้ใช้ ถ้วยกะละมังหรือว่าถ้วยชามมารองน้ำด้วยนะครับ ข้อที่6เวลารดน้ำต้นไม้ให้ใช้ ฝักบัวนะครับ ในการรดน้ำต้นไม้ ข้อที่7นะครับ เวลาล้างรถ อย่าเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับ ข้อที่8ครับ ต่อจากข้อที่4และข้อที่5ก็คือเวลาล้าง ผักผลไม้ใช่ไหมครับที่พี่บอกไว้ให้เอา ภาชนะมาใส่น้ำให้นำภาชนะนั้นที่มีน้ำอยู่นำไปรดน้ำต้นไม้ได้ครับ
นี่คือนิสัยเล็กๆน้อยๆไม่ยุ่งยากที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงกันเลยทีเดียว และบอกได้เลยว่าเพียงแค่คุณเริ่มที่จะเปลี่ยน ก็สามารถประหยัดน้ำและค่าใช้จ่ายภายในบ้านได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งวิธีประหยัดพลังงานน้ำดังกล่าว ยังช่วยในการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนสืบไปอีกด้วยครับ ขอบคุณครับ
นะครับ ซึ่งทุกคน ได้รู้วิธีการประหยัดน้ำแล้ว ซึ่งน้ำมีประโยชน์หลาย ๆ อย่าง ทั้งมาอุปโภคบริโภคมาปลูกหรือว่าจะมาผลิตกระแสไฟฟ้า ก็สามารถทำได้เช่นกัน ฉะนั้นน้ำมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมดื่มน้ำ
มาเดินร่วมทาง เพื่อสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืน ปิดไฟที่ไม่ได้ใช้ปลั๊กไหนไม่ใช้ก็ถอด 26 องศาเป็นการเปิดแอร์ที่ดี เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเบอร์5นำชีวาให้เราสุขี ช่วยกันทำให้โลกใบนี้ดูสดใส โรงเรียนสีเขียว